มาแล้วทุกคนนะครับผมในวันนี้เราก็อยู่กับ THE NOTS Indy นะ วันนี้ก็อยู่ในเกม dandyworld กันอีกแล้ว โดยที่ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตของ Easter Event นะ ที่จะมาถึงในวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายนนะครับ เวลาประมาณตีสองเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูซิว่าในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันจะมีอะไรกันใหม่นะครับผมหรือจะมีอะไรที่น่าสนใจนะ
Okay.
ให้เราได้ดูกันนะครับ และก่อนที่เราจะไปกันเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เพราะว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่มาสดๆเลยนะครับผมเวลาประมาณแปดโมงเช้าของวันนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาสปอยกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยทุกคน โอเค ในตอนนี้ผมก็เปลี่ยนที่นั่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสปอยกันเลยซึ่งในเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวตัวตัวใหม่นะที่จะมาถึงนะครับผมประมาณ
Okay.
สี่ ตัวกันเลยนะ และแต่ละตัวเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับ Easter Event หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะ เพราะว่าในตอนนี้นะครับเขาก็ได้เปิดเผยมาแค่ หนึ่ง ตัวเองนะครับผมที่ชัดเจนเนี่ยนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะ คือตัวนี้เนี่ยเขาก็ได้ถูกสปอยมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับผมแต่ว่าการสปอยในครั้งนั้นน่ะเขาเปิดเผยมาแค่บริเวณลำตัวอย่างเดียวนะครับผมแต่ส่วนหัวนี่คือยังไม่เปิดเลยนะ และในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยมาเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ตัวนี้นะครับเขาจะมีชื่อว่าเอ็กซัน the Egg นะครับผมหรือคุณลุงเอ็กซันนะ โดยรูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นชายชรานะครับผมที่ถือไม้เท้าสีส้มแล้วก็สวมสูทนะ สีส้มตัดสีเหลืองนะครับแล้วก็แขนเสื้อสีขาว และเขาเนี่ยก็ไม่สวมกางเกงด้วยนะ และในส่วนบริเวณศีรษะเนี่ยเขาจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนไข่นะครับผมที่ถูกผ่าครึ่งนะครับเผยให้เห็นไข่ขาวและก็ไข่แดงอยู่ด้วยนะ และบริเวณหน้าตานะครับผมตาของเขาเนี่ยดูค่อนข้างจะหรี่นะครับผมเหมือนคนสายตาสั้นเลยนะทุกคน และเขาก็สวมแว่นตาสีส้มนะ แล้วก็มีผิวสีนะครับออกสีน้ำตาลนะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเอ็กซันนะครับหรือคุณลุงเอ็กซันนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคงคิดว่าโมเดลนะครับก็ดูแบบว่าสวยเลยนะ แล้วก็น่ารักมากด้วยนะครับผม และก็รูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยก็ดีไซน์คล้ายๆโรเจอร์เลยนะ คือแบบว่าเหมือนญาติห่างๆของโรเจอร์อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมคงคิดว่าอาจจะเป็นตัว main ก็เป็นได้นะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผม พอดีแบบว่าทางเกมเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาเต็มๆนะครับ ก็ติดตามกันดูเลยนะสำหรับวันที่ สิบเก้า เดือนนี้เลยนะครับผม เวลาตีสองเลยนะครับโอเค ก็ผ่านไปตัวแรกแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม แล้วก็ตัวที่ สี่ กันเลยดีกว่านะ โดยทั้งสามตัวนี้ที่ผมได้กล่าวไปนะครับผม เขาไม่ได้ปรากฏในรูปแบบของตัวละครนะครับ หรือโมเดลตัวละครนะ แต่เขาเนี่ยปรากฏในรูปแบบของเงาปริศนานะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูซิว่าไอแต่ละตัวเนี่ยเขามีลักษณะกันอย่างไรนะครับ แล้วก็มีอ้างอิงมาจากไหนนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอตัวแรกก่อนเลยดีกว่านะครับผม ตัวนี้เลย แปะไปเลยเป็นอย่างนี้เลยนะ ตัวซ้ายบนสุดนะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมเดาได้เลยว่าตัวนี้นะครับอาจจะเป็นกระต่ายแน่นอนเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยสังเกตตรงบริเวณที่หูนะครับ แล้วก็บริเวณที่เท้านะ ที่มีรูปร่างลักษณะใกล้เคียงกับกระต่ายนะครับผมเนี่ยตามภาพนี้เลยนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็เดาได้เลยว่าเป็นกระต่ายแน่นอนเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเลยดีกว่านะ อ่า เอาภาพแปะไปเลยนะครับผม โดยที่ตัวต่อไปเนี่ยจะมีลักษณะที่หัวค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับผมแล้วก็ตรงบริเวณหูซ้ายหูขวานะก็มีลักษณะคล้ายๆเหมือนที่หิ้วเลยนะผมก็เลยนึกได้ว่าอาจจะเป็นตะกร้าแน่นอนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะดูจากลักษณะของเงาเนี่ยก็คล้ายๆตะกร้าเลยซึ่งน่าจะเป็นตะกร้าอีสเตอร์แน่นอนเลยนะครับผมอ่าใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วก็ในรูปสุดท้ายเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่าแค่เห็นก็รู้แล้วเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็คือผีเสื้อนั่นเองอ่าเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วก็ปีกนะครับผมที่เห็นได้ชัดเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับไม่ใช่ skin ของฟัตเตอร์นะถึงแม้ว่าจะคล้ายๆก็ตามแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวใหม่นะครับผมที่ผมได้บอกมานะตัวนี้นะครับก็จะมีความสัมพันธ์กับฟัตเตอร์นะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นพี่น้องก็เป็นได้หรือไม่ก็เป็นเพื่อนหรือไม่ก็เป็นญาติพี่น้องห่างๆนะครับผมอ่าก็ต้องติดตามกันดูเลยนะสำหรับตัวใหม่นะครับผมและอย่างหนึ่งก็คือตัวตูทั้งสี่ตัวนะครับผมจะใช้สกุลเงินใหม่นะครับในการซื้อนะเหมือนกับอีเวนต์ของคริสต์มาสเลยนะครับผมโดยที่สกุลเงินใหม่เนี่ยก็จะมีรูปร่างลักษณะนะเหมือนตะกร้านะครับผมแล้วก็ใส่ไข่ประมาณสี่ใบนะครับอ่าเป็นอย่างนี้เลยตามภาพเลยนะครับผมอันนี้คือสกุลเงินใหม่นะซึ่งวิธีการได้เนี่ยก็มาจากการเก็บไอเทมนะครับแล้วก็ปั่นเครื่องนะแล้วก็ Encounter Twisted นะครับผมก็เหมือนอีเวนต์ของคริสต์มาสเลยและอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวตูทั้งสี่ตัวนี้นะเป็นตัวตูที่มาจากของอีเวนต์นะครับผมซึ่งก็จะมีการจำกัดเวลานะประมาณแค่เดือนถึงสองเดือนนะครับผมคือเราเนี่ยต้องรีบไปซื้อก่อนนะครับผมก่อนที่ตัวตูเหล่านั้นนะจะโดนลบไปนะครับและก็ไม่ขายมาอีกนะซึ่งก็ต้องรออีกประมาณหนึ่งปีนะครับผมถึงจะมาใหม่อีกทีโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสู่เรื่องที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมโดยในเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวกับแผนที่ใหม่นะครับผมที่จะมาถึงในอัปเดตครั้งต่อไปนะโดยที่แบบใหม่นะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้เลยเหมือนสนามหญ้าเลยนะให้
Okay. Okay.
feel แบบว่าเหมือนธรรมชาติเลยนะครับผมมีต้นมงต้นไม้เพียบเลยนะอ่าก็ถือว่าสวยนะครับผมและเหมือนว่าใน map นี้เนี่ยมันจะมีภาพเพิ่มเติมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพนั้นอ่ะไปแปะเลยดีกว่านะอ่าแปะไปเลยนะครับผมนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะอันนี้น่าจะเป็นส่วนข้างหน้าแน่นอนเลยนะครับผมเพราะว่ามีนี่ด้วยอ่ะเหมือนว่าหน้าบ้านนะแล้วก็มีต้นมงต้นไม้นะครับผมต้นใหญ่ๆนะครับผมอยู่ตรงนั้นอ่ะเออก็ถือว่าโดยรวมแล้วนะครับผมทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ยก็สวยหมดเลยนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากก็สวยนะครับแต่เรื่องของ gameplay เนี่ยอันนี้คือไว้ที่หลังนะครับพอดีแบบว่าผมเนี่ยยังไม่เห็น map ชัดเจนเลยนะว่าจะเป็นอะไรยังไงนะก็ต้องติดตามกันดูเลยนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราไปสู่เรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับโอเคก็เข้าสู่เรื่องสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมโดยที่ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับผมของอัปเดตครั้งนี้นะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะโดยในส่วนแรกนะครับนั่นก็คือ skin ใหม่ของยัตต้านะที่จะมาถึงนะครับในวันที่สิบเก้านะครับผมโดยที่ skin ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น skin สีฟ้าๆแล้วก็มีดอกไม้นะครับผมประดับประดาอยู่ตรงบริเวณหัวนะและ skin ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น skin ที่แบบว่าซื้อมาจากร้านค้าอีเวนต์นะครับผมเราจะต้องใช้สกุลเงินใหม่นะในการซื้อเลยนะครับผมถึงจะสามารถซื้อได้นะแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยผมคงคิดว่าราคาน่าจะประมาณห้าร้อยนะก็เหมือนราคาของ skin ทั่วไปเลยนะครับผม อ่าโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปสู่เรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับผม โดยที่เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเกี่ยวกับร้านค้าของ dandy นะ ที่มีการปรับเปลี่ยนธีมใหม่นะครับผมให้เป็นธีมเกี่ยวกับสีชมพูนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหวานแหววอย่างมากเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของชั้นวางเนี่ยก็มีพวกไข่ Easter egg นะครับผมประกบอยู่ด้วยนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โอเคก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสปอยครั้งนี้นะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมอ่านหมดเลยนะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้ว ไปแล้วทุกคนสวัสดีนะครับ ขอพักก่อนนะบ๊ายบาย
Bye, have a great time.
เ ดี๋ยวไปเจออัปเดตหน้าเลยนะ ไปแล้ว